นะคะตอนนี้เรียกว่าเราดังเปรี้ยงเลยอ่ะเปรี้ยงมาก
ความดังของเราเป็นไงบ้างเปรี้ยงสุด
ก็ถือเป็นก้าวที่ดีครับ <laughs> เป็นก้าวความสำเร็จก้าวแรกที่ดีก็ต้องขอบคุณหลายภาคส่วนมากๆทั้งพี่ๆสื่อเองแล้วก็ เพื่อนร่วมงานแล้วก็แฟนคลับด้วยครับที่ช่วยกัน แบบสนับสนุนเราให้เรามาถึงตรงนี้ได้ครับผม
ๆจริงๆเราระวังตัวลำบากขึ้นไหมคะแบบตอนนี้แบบรู้สึกแบบจากมันเหมือนก้าวกระโดดอ่ะ
เอ ก็ ลำบากขึ้นไหมก็ไม่นะครับผมก็ทำตัวเหมือนเดิมนี่แหละแต่ก็เราก็จะเห็นผู้คนที่มาสนใจเรามากขึ้นเท่านั้นเองอะไรเงี้ยก็เป็นเรื่องที่ดีสำหรับสายงานเราในอาชีพนี้อะไรเงี้ยก็มองว่าเป็นเรื่องที่ดีไม่ได้มองว่ามันจะลำบากอะไรกับชีวิตเราขนาดนั้นก็สบาย
ตั้งมือรับอะไรยังไงไหมมันอาจจะแบบมีกระแสอะไรอย่างเงี้ยขึ้นมาค่อนข้างจะเยอะของเราไหน
กระแสมาถึงทาง
คนจับตาเรามาก
เหมือนคนจับตามองมากขึ้น
อ๋อ ก็ดีเพราะว่าผมรู้สึกว่าคนจับตาขึ้นก็ดีถ้าเราไม่ทำอะไรผิดนะถ้าเรามีคอนเทนต์หรือมีอะไรที่จะปล่อยมันก็ดีเพราะว่ามีคนเขารอเสพผลงานเราอยู่ไม่ว่าจะเป็นละครหรืออาจจะเป็นรายการ YouTube หรืออะไรก็แล้วแต่ของเราอะไรเงี้ยก็ถือเป็นเรื่องที่ดีครับ
มันกดดันที่เราทำให้เราต้องแบบสร้างผลงานออกมาเรื่อยๆหรือเปล่าคะเหมือนแบบ คนรอติดตามเราอย่างเงี้ยไม่ว่าจะเป็น
ผมไม่ได้กดดันนะ
ช่องทางโซเชียลมีเดียหรืออะไรก็ตาม
ใช่ใช่ใช่ผมกลับรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นเพราะว่า ถ้ามองว่าเราเป็นศิลปินคนหนึ่งแล้วเรา ผลงานเรามีคนรอเสพอะผมว่ามันมีความสุขมากเลยนะในมุมผมนะผมรู้สึกว่ารู้สึกดีอะที่แบบมีคนรอผลงานเรามีคนรอเสพอะไรก็ตามที่เป็นตัวเราออกมาอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับ มันเหมือนเป็นความสุขของศิลปินอะที่ทำอะไรออกมาแล้วมีคนเสพมากกว่าที่เราจะทำออกมาแล้วไม่มีคนดู
แฟนคลับแบบ support เราหนักมากแบบล่าสุดตึกแกรมมี่ก็คือเหมือนตึกแบบจะแตกเลยไว้
อ๋อใช่ครับวันนั้นไปก็ตกใจมากพูดตรง
จริงเราไม่เคยเป็นแบบไม่เคยจับขัดใคร
คือมีแฟนคลับมาแต่ว่าไม่เคยมาเยอะขนาดนั้นอะไรเงี้ยอันนั้นคือเยอะมากเหมือนขายบัตรคอนเสิร์ตอะไรเลยเราลงมาเราก็ตกใจเราได้ยินพี่ๆ AR พูดแล้วแหละว่ามีคนมารอเยอะแต่เราก็ไม่คิดว่ามันจะเยอะขนาดนี้อะไรเงี้ยก็ต้องขอบคุณเขาแบบอบอุ่นมากรู้สึกว่าอีกอย่างแฟนคลับไปรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะแบบพูดรู้เรื่องแบบไม่น่ารำคาญไม่ง้องแงงอะไรเงี้ยเราก็พยายาม treat ทุกคนเท่าๆกันเหมือนเป็นเพื่อนกันเราจะบอกเสมอว่าเออทุกคนเป็นเพื่อนกันนะทุกคนมาที่นี่เราอยากให้ทุกคนสนิทกันอุ๊ยอยากให้ทุกคนสนิทกันรู้จักกันอะไรเงี้ย เพราะว่าพอเรามองเข้าไปเห็นแฟนคลับเขามาเล่าให้เราฟังว่าเนี่ยตอนแรกไม่รู้จักกันเลยแต่ว่าก็ทักมาคุยด้วยกันบ่อยๆคุยเรื่องราวจนเริ่มสนิทกันเป็นเพื่อนกันเราได้อ่านข้อความอะไรอย่างนี้เราก็รู้สึกดีเหมือนเราเป็นสะพานเชื่อมให้เขาแบบเกิดมิตรภาพดีๆต่อกันได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
หลายคนก็แอบคิดว่าเฮ้ยเราไปมูที่ไหนมาหรือเปล่าอะไรเงี้ยอยู่ๆก็แบบ
ไม่มูนะครับผมเพิ่งลาออกจากศาสนาพุทธเมื่อ3-4 เดือนก่อนนี้
จริงเหรอคะมันคือยังไงคะมันเกิดอะไรขึ้น
ใช่ครับ สักประมาณปีที่ผ่านมาไม่เกิดอะไรขึ้นครับผมแค่รู้สึกว่าผมอยากลองเลือกเองดูเฉยๆเพราะว่าตอนเราศาสนานี้เราไม่ได้เลือกเองเราเกิดมาแล้วเราก็เป็นเลยอะไรเงี้ยเราก็เลยลองไปศึกษาดูแล้วก็สุดท้ายว่าเราก็ออก
ตอนนี้เรารับนับถือศาสนา
เป็นคริสเตียนครับ
คริสเตียนคือเหมือนเราศึกษาในคริสเตียนแล้วก็รู้สึกว่า
รู้สึกว่ามันชอบครับรู้สึกว่ามันใช่เราก็เลยลองศึกษาแล้วก็ลองนับถือดูอะไรเงี้ย
แบบนี้ต้องขออนุญาตแบบคุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างงี้ไหม
ไม่นะครับบ้านผมค่อนข้างอิสระมากๆแบบตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้วที่แบบเราจะลาออกอันนี้ไปเข้าวันนั้นอะไรเขาก็ตามใจลูกเอาที่ลูกว่าดีอะไรเงี้ยครับจะคอยแนะนำห่าง
ก็แค่เปลี่ยนการใช้ชีวิตอะไรอย่างงี้ไหมถ้าเราเปลี่ยน
ๆใช่ก็เปลี่ยนบัตรประชาชนเปลี่ยนอะไรเงี้ยครับแล้วก็
ก็มีไปโบสถ์ไป
ใช่ครับว่างๆก็จะไป
รู้สึกว่า อินมากกว่า
อินมากกว่าไหม
อินคำสอนอะไรอย่างงี้ใช่ปะ
ใช่ใช่ผมค่อนข้างชอบ concept ของศาสนาเขาอะครับเพราะว่า รู้สึกว่า มันดูมีความจิตวิทยาหน่อยๆด้วยดูเป็นเรื่องที่แบบ ไม่นับเรื่องไบเบิลนะครับนับแค่เรื่องแบบการสารภาพบาปอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ดีต่อสภาพจิตใจเราอะไรเงี้ยเราชอบมากเลย concept นี้
ถามเรื่องแฟนคลับนิดนึงตอนแรกเราบอกว่าถ้าเกิดโหวตได้ 35%เมื่อไหร่เราอยากจะจัดแฟนมีตเดี่ยวตอนนี้มันเกินแล้ว
ผมเพิ่งคุยเองเมื่อก่อนมางานนี้
เป็นยังไง
ก็ ยังไม่ได้ confirm ว่าวันไหนเดือนไหนที่ไหนหรือว่าอะไรยังไงแล้วกันครับแต่ว่าเดี๋ยวอีกสัก3-4วันนี้จะมีประชุมจริงจังเรื่องมีตเดี่ยวแล้วครับ
ตอนแรกที่เราเอ่ยปากมาบอกว่า 35%เนี่ยเราคิดไหมว่าเฮ้ยมันจะถึงเร็วขนาดนี้
ความจริงก็คิดเลยว่ามันจะถึงแต่ถ้าบอกว่าชัวร์เดี๋ยวจะดูมั่นหน้าไปหน่อย <laughs> แต่ว่าเราเชื่อว่าแฟนคลับเราทำได้อยู่แล้วเราไม่ได้ขอเวอร์หรอกอะไรเงี้ยแต่เราก็นั่นแหละความจริงเราอยากจะจัดอยู่แล้วตั้งแต่ตอนที่เป็นแฟนมีตของ5พระเอกแล้วครับเรารู้สึกว่าเราอยากจัดอยู่แล้ว แล้วเราก็เลยลองไปคุยกับที่ช่องดูว่าเราอยากทำนะอะไรเขาก็ยินดีสนับสนุนเต็มที่ก็คิดว่าน่าจะภายในเดือน2เดือนนี้ไม่เกินครับ
ก็คือภายใน2 เดือนก็คือเดี๋ยวอีก2-3 วันจะ
คิดว่าไม่น่าเกินเดือนสิงหาหมายถึงว่าไม่ไปถึงกันยาครับไม่อยู่ในช่วงไม่เกินเดือน
ก็คือเดือนหน้าเดือนหน้า
ประมาณนั้นเดือนหน้าใช่
เรามี plan ในหัวหรือยังคะว่าเราจะทำอะไรบ้างคราวนี้เป็นโชว์เดี่ยว
ก็ยังไม่ได้เคาะออกมาว่าจะทำอะไรแบบไหนบ้างแต่ว่าก็เมื่อวานก็แอบไปดูคอนเสิร์ตของค่ายอื่นมา <laughs> แล้วก็ดูเป็นแนวทางอะไรครับแล้วก็ดูไว้
ว่าเป็นคอนเสิร์ตแบบหลายศิลปิน
ใช่เมื่อวานเป็นคอนเสิร์ต Box Music ผมก็มีโอกาสได้เข้าไปดูแล้วก็ดูเก็บเกี่ยวมานิดหน่อยเผื่อว่าเราจะขโมยบางอย่างมาใช้บ้าง
จะไปดึงแบบว่าศิลปินมาร่วมแจมด้วยไหมคะ
ยังไม่ได้เคาะว่าเป็นใครครับแต่ว่าคิดว่าควรจะต้องมีเราอยากทำอย่างนั้นอยากให้มีเพื่อนๆศิลปินคนอื่นเข้ามาแจมด้วย คนแบบเป็น guest นิดหน่อยอะไรเงี้ยครับ
อันนี้ฟังว่าสเกลงานมันจะขนาดไหนคะใหญ่หรือเล็กตอนนี้แฟนคลับเราล้นมากเลยนะ
ต้องรอซาวเสียงก่อนครับว่าจะขนาดไหนเพราะตอนนี้เรื่องที่ติดก็คือเรื่องสถานที่ด้วยเราไม่รู้ว่าคนที่จะมาจริงๆเนี่ยกี่คน ก็คิดว่า ถ้าแบบไม่ได้เยอะมากก็อาจจะจัดที่เดิมที่เคยจัดห้าพระเอกแต่เป็นของผมคนเดียวอะไรเงี้ยครับแต่ถ้าผลตอบกระแสตอบรับมันดีมันเยอะก็อาจจะต้องไปที่อื่นที่มันใหญ่กว่านี้
ต้องรอ
ต้องรอดูก่อนรอดูก่อนใช่ครับเดี๋ยวเราประชุม3-4วันนี้น่าจะรู้เรื่องแล้วครับ
ในตอนนี้เราคิดว่าประสบความสำเร็จหรือยังอะ
ยังครับ
ยัง
ยังครับอันนี้
ยังไปได้อีกยังไป
อะไรอีก
มันไปอีกมันยังห่างไกลคำว่าประสบความสำเร็จของผมมากแบบไกลมาก
เราจริงๆเราตั้งเป้าหมายชีวิตแบบความประสบความสำเร็จของเราอะไว้ที่ไหน
ๆโอ้ ประสบความสำเร็จของผมคือ
แบบอาจจะแบบ go inter อะไรอย่างงี้ไหม
ไม่ครับประสบความสำเร็จของผมคือผมไม่ต้องทำงานแล้วแล้วก็มีเงินเข้ามาเรื่อยๆแล้วก็สบายในครอบครัว
ก็คือวางแผนวางแผนเกษียณอายุของเรา
ใช่ครับประสบความสำเร็จคือเกษียณอายุสัก35แล้วก็นอนอยู่บ้านแบบไม่อดตายทั้งครอบครัวก็พอละ
เพราะว่าเราก็คือตอนนี้ก็คือวางแผนทางการเงินไว้แล้วนะ
ครับครับก็เอาตรงมันก็อีกไกลครับแค่นี้มันไม่ยังไม่เรียกว่าสำเร็จหรอกครับการที่มันจะขึ้นมาอย่างนี้มันก็ไม่ง่ายแต่พอมันทำได้แล้วสิ่งที่ยากกว่าก็คือการรักษามันไว้ต่างหาก ที่ยากกว่าแบบยากกว่ามากๆคนละเรื่องเลยจริงๆ
อย่างอายุเราก็ยังไปได้อีกได้อีก
ใช่แล้วก็เราก็อย่าไปคิดมากเราก็ทำตามงานของเราทำเพราะตอนนี้เราเริ่มสนุกแล้วก็มีความสุขกับการทำงานของเรามากๆแล้วเราก็แค่ enjoy มันต่อไปเราสนุกคนดูก็สนุกผมเชื่อคำนี้ตลอด
อย่างตอนนี้งานมันเข้ามาเย
ก็มีเรื่อยๆแบบเรื่อยๆจริงๆครับน่าจะเยอะสุดในชีวิตแล้วครับช่วงนี้
7 วันไหมคะที่ทำงาน
7 วันเต็มรวดไหมครับ
ไม่ถึงครับอาจจะแบบ5ใน7วันอาจจะมีสัก5วัน แต่บางวันก็จะหลายงานอะไรเงี้ย
ค่าตรงค่าตัวมีขึ้นมีอะไรไหมไบร์ทแบบเรามันดังแล้วมันจะมีส่วนนี้เรา
ก็ขึ้นครับก็เพิ่มขึ้นเอาตรงใช่มันก็ ใช่ตามสมควรตามสมควรก็ไม่ได้เวอร์อะไรขนาดนั้นก็ตามสมควร จ้างได้นะครับ <laughs>
โอเคจ้างได้นะพี่